ค่ะ
อ่ะส่วนข่าวนี้ขอร้องเพลงด้วยเหมือนกัน
เอามาเลยพร้อม
ตาชัวตาชัวปุ๋ยเยอะหลาย
แล้วอะไรเอ้า
โอโรวาตาเบ
โอโลวาตาเม
เออ
我是你的三位老姐姐小姐我 ร้องผิดร้องถูกก็ช่างมันเอาให้มันจบท่อนให้ได้
พี่น้องชาวเยาวราชร้องไห้แล้วนะ
ไม่แต่บรรยากาศคึกคักได้อยู่
ใช่ช่วงนี้กำลังจะเข้าตรุษจีนแล้วคุณผู้ชมค่ะมาค่ะจะพาไปดูพญามังกรและพญาหงส์
ค่ะ อืม
อุ้ย
อ๋อ
บอกเลยว่าสวยหล่อสมมงเป็นที่สุด
นี
นี่เลยหมากปริญและใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
่ ค่ะ
แต่งตัวจัดเต็มร่วมโชว์เปิดเทศกาลตรุษจีน
อืม
พร้อมกับเหล่ามังกรทองสุดอลังการคุณผู้ชมดูสิมังกรยาวหลายเมตรมาก
โอ้โฮยิ่งใหญ่มาก จริง
หมากปริญเนี่ยเขามาในฐานะพญามังกร
เออ
ส่วนใบเฟิร์นเนี่ยมาในฐานะพญาหงส์สมมงความสง่างามสวยหล่อแบบแพ็คคู่มาเลย
เออ อุ๊ย
แล้วก็การเจอหมากปริญเมื่อวานนี้
จริงอะ
อุ้ยสวยจัง
นักข่าวเขาก็เลยไปถามเนียนๆเลยว่ามาเป็นพญามังกรขนาดนี้เอ๊ะหรือว่าจะมี baby รับปีมังกรไปเลยไหมที่หมอดูเขาบอกว่าปีนี้
หล่อเนาะ ว้
ค่ะ
ดีใช่ไหมล่ะ
าวอืม
อุ้ยหล่อสวย
ใช่หมากบอกว่าพี่ครับคืออย่างนี้พญามังกรขอสะบัดผ้าสักนิดนึง
นี่ๆๆๆๆ เอ อ
พร้อมกับตอบคำถามสื่อว่าพี่
โอ้โฮ
ผมเนี่ยไปดูหมอมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้ปังเนี่ยนะ
ค่ะ
หมากจะต้องมีลูกในปีมะเมียปีมะเมียก็คือต้องอีก2 ปีข้างหน้า
อีก2 ปี
ก็ทันนะมีเวลา
ปีม้าเนาะเออ
ใช่ และที่สำคัญคือในปีมะเมียเนี่ยเขามีเกณฑ์จะได้ลูกแฝดด้วย
อืม นั่นแน่
เดี๋ยวนะเขาไปดูหมอดูด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเขาเช็กดวงแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาไปเช็คดวงมาก่อนแล้ว
โอ้โฮ
แล้วถ้าได้แฝดเนี่ยหนุ่มหมากบอกว่ามันจะเฮงมากเลยพี่เพราะตัวผมเองเนี่ยก็เกิดปีมะเมียแล้วถ้ามีลูกแฝดในปีมะเมียอีกเท่ากับว่ามีม้าอยู่3ตัว
อ๋อ เออ
อย่างนี้เลย
โอ้โฮได้ๆเออเสียงม้าอะได้เลิศ
เสมือนที่สุดแห่งความโชคดีอันนี้หมากเขาว่าแบบนี้
เลิศ นี่ ค่ะ
ดังนั้นหมากคิมเขาก็หันหน้ามองกันแล้วก็จับมือพยักหน้าว่าโอเคปีมะเมียละกันปิดดีลไปเลยอ่ะลองไปฟังเสียงเจ้าตัวกันหน่อยค่ะ
อ้อ
ก็มีหลายคนบอกว่า ทีเดียวไปเลยจะได้เหนื่อยทีเดียวแต่ความตั้งใจเราก็คือมีคนเดียวก็พอแล้ว
ลูกแฝดจะเป็นการประกาศศักดาหมากปริญ
ประกาศศักดาม้า3ตัวเลยจ้า ไม่รู้จะวุ่นวายขนาดไหนในบ้าน
มันจะคึกคักไงเธอ
คึกคักโว้ยถ้ามีคนนึงก็ดีมากแล้ว ถ้าแฝดปุ๊บดีขึ้นมาอีกเพราะว่า ผมมาเมียใช่ไหมถ้าสมมติแฝดในมาเมียอีกก็จะเป็นมาเมีย3ซึ่งถ้าบ้านไหนมีมาเมีย3จะดีมากๆเลยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่ามันดียังไงนะ
แต่ผมก็ดียังไง มีแต่ดีคำว่าดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ เฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ อยากมีคนเดียว
เอ็นดู
หนุ่มหมากเขาอยากมีคนเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะเฮงมันจะปัง
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะสองคนก็ไม่ติด
ฝาแฝด จริง
ใช่ไหมล่ะอ่ะจากพญามังกรไปต่อกันที่พญาหงส์กันบ้างดีกว่า
พญา
เออ
สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหู
หงส์
อุ๊ยสวย
ปีนี้มาสวย
สวย
อะ
สง่าม
นะ
แต่ชุดเขาปังเนาะ
าก ใช่ค่ะออร่าสุดๆเราก็เลยอดถามถึงโมเมนต์สุดฟินตอนรับบทเป็นนางพยาบาลให้หวานใจหนุ่มนายณภัทรจำได้ไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล take care ทุกอย่างนะคะซึ่งน้องใบเฟิร์นเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะหนูก็ดูแลปกตินะคะพี่แต่ถ้าทางโน้นเขาจะเคาะคะแนนให้200เต็มก็ไม่ติด
ค่ะ
ใบเฟิร์นก็ยิ้มรับ และถ้าตรุษจีนเนี้ยมีอั่งเปาด้วยก็จะยิ้มออกสุดๆเลยล่ะค่ะ
มีโอกาสได้ดูแลได้ใส่ใจเนี้ยเราก็อยากทำให้มันดี พอมันมีช่วงเวลาที่มันแบบได้ใช้อยู่ด้วยกันเราก็อยากให้มันแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีอะไรอย่างงี้
เวลาอยู่ด้วยกันเสียงเป็นยังไงอ่ะ
เสียงก็เป็นปกติอย่างนี้แหละ
แต่ลองซิ
ชวนต่อจิ๊กซอว์
ต่อจิ๊กซอว์ไง
สอยหอวะ นายถามพูดอะไรอ่ะ
เขาขอคะแนนเรา200เต็ม100
หรอ
จริง
ก็ถึงบอกไงว่าเปลี่ยน
รับไหมคะยินดีรับคะแนนนี้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนจากคะแนนเป็นรางวัลอะไรดี
อั่งเปา
เอ็นดูอั่งเปาเสียงดังมากเลย
น่ารักจังเลยนะแต่เห็นยิ้มแย้มแบบเนี้ยจริงๆใบเฟิร์นเนี่ยเขาเจออีกหนึ่งประเด็นนะคือมีคนโยงไปว่าข่าวเมาส์ที่ว่านางเอกดังเลิกติดตาม IG แม่แฟนหาว่าเป็นน้องใบเฟิร์นทุกคนก็พุ่งเป้ามาที่เจ้าตัวน้องเนี่ยก็เลยรีบเคลียร์แบบด่วนๆว่าทุกอย่างเนี่ยปกติดีไม่มีการกดเลิกติดตามอะไรทั้งนั้นสบายใจหายห่วงได้อีกอย่างหนึ่งปีใหม่ที่ผ่านมาเขาก็ไปเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาน้องนายแม่หมูแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะเพราะฉะนั้นปิดจ็อบดราม่าได้แล้วนะคะทุกคน